สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับรายการ Star Ladder นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Team DK คว้าแชมป์ไปนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่า9นัดที่เขาเล่นนะครับ BurNIng นะครับเล่น carry มา 9 ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเล่นตัวอะไรบ้างนะครับ เกมแรกนะครับ BurNIng เนี่ยเล่นเป็นLife Stealer นะครับผม นี่ออกมาทำเกมช่วงกลางได้อย่างโหดเหี้ยมนะครับ ของอะไรนี่ยังไม่ต้องมีมากเท่าไหร่นะครับ ก็มาลุยกับเพื่อนแล้วนะครับ นี่เกมนี้ นี่นะฮะโอ้โหอาริอานนี่เจอเข้าไปนี่เครียดเหมือนกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้เชนเจอเซนทอร์ไล่มานี่ก็ ดับไปอีกตัวครับผม ร้ายมากนี่จะเป็นจังหวะก่อนครึ่งบ้านช่วงท้ายเกมนะครับ ไลติวเลอร์มีเอจิสนะครับก็ได้โอกาสขึ้นบ้านนะครับ ซึ่งโอ้โหจังหวะนี้ DK เนี่ยทำได้ดีเหลือเกินนะครับ นี่นะฮะเกม 2 นะครับ DK เจอ Empire นะครับในรอบ Group Stage ซึ่ง BurNIng นะครับเล่น Lone Druid นะครับผมนี่เป็น หมีนะครับเฝ้าเลนบนยาวๆนะครับ ไม่ค่อย อะไรกับใครเท่าไหร่นะครับ แต่พอมีจังหวะ team fight นะครับก็ มี Radiant นะครับ เผารัวๆนะครับ ลูกหมีนะฮะ นี่นะฮะไล่ดีเหลือเกินนะครับ เรียบร้อยครับผม ถัดมาครับผมเกมที่ 3 นะครับ DK เจอทีม MVP นะครับจากเกาหลีใต้นะครับผมเล่นเป็นNature Prophet นะครับผม นี่ ดันอย่างโหดนะครับ ฟาร์มไวมากนะครับ แล้วก็ยัง gank ได้อย่างเฉียบขาดด้วยนะครับ นี่นะครับไม่ว่ามีจุดประทะตรงไหนก็ไปร่วมแจมตลอดนะครับสำหรับ Prophet ของ ทาง BurNIng นะครับ ถัดมาครับเกมที่ 4 เจอ IG นะครับ จีนด้วยกันนะครับ เล่น คลิงนะครับ นี่พอ มีใบมีบิงนะครับ ก็ ฆ่ารัวๆแล้วครับ พี่น้องงานนี้ นี่นะครับสตอมยังไม่รอดเลยนะครับ <coughs> แม้ว่าบางจังหวะจะโดน แก๊งนะครับ แต่เพื่อนก็มา support ดีเหลือเกินนะครับ งานนี้ เรียบร้อยไปนะครับ เกมนี้ถัดมาครับเกมที่ 5 Team DK ครับต้องเจอกับ IG ครับ นี่นะฮะซึ่ง BurNIng นะครับเล่นมิลาน่านะครับ <coughs> เป็นตัวที่ฮิตมากนะครับ ในรายการนี้ นี่นะฮะแม้ว่าสอนนี่จะพึ่งไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ช่วยทีมทำ damage ได้อย่างดีครับ คือขาดเลยนะครับเกมสักครู่นี้ ถัดมาครับเกมที่ 6 เนี่ย DK เจอทีม EG นะครับ ซึ่งเล่น combo Tiny IO นะครับ นี่นะฮะ อยู่ไหนก็ gank ได้นะครับผม ดูเอาเวิลจังหวะนี้นะฮะ โอ้โห ไม่น่ารอดนะครับผม นี่นะฮะ ตัว sup นี่ combo เดียวเท่านั้นนะฮะ ถัดมาครับเป็นเกมที่ 7 นะครับ DK เจอ EG นะครับผมก็ BurNIng เนี่ยได้เล่น Morphling นะครับ ซึ่งจังหวะนี้นะฮะ เป็นจังหวะที่ขึ้นบ้านของทาง DK นะครับ นี่นะฮะ ตัด Ember ไปก่อนเลยนะครับ โดย combo shotgun นะฮะ ก็มาไล่ฆ่านะครับ นี่นะฮะ กวาดหมดบ้านนะครับ BurNIng พอศัตรูหลุดระยะครับก็ซัดป้อมไป พอเข้ามาถึงระยะ wave นี่ไม่เคยปล่อยเลยนะครับ งานนี้ โอ้โห จังหวะนี้นี่ ultra kill เข้าไปแล้วนะครับ พี่น้อง โอ้โห ซึ่ง Enigma จังหวะนี้พลาดอย่างรุนแรงนะครับ เจอเข้าไปอีกดอกหนึ่งเป็น Rampage เข้าไปนะครับ ถัดมาครับเกม 8 เป็นเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับ เจอกับทีม Empire นะฮะ BurNIng อ่ะเล่น Faceless Void ก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ ซึ่ง combo Cone of Fear นี่โหดร้ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น II ที่คอย Sun Strike ให้หรือว่ามีทาง AA มาช่วยปล่อย ulti ด้วยนะครับ <coughs> งานนี้นะครับทำให้ BurNIng นะครับ ตัดสินใจออก Aghanim มานะครับ เป็น core item ชิ้นแรกนี่เล่นอย่างโหดนะครับ อันนี้เป็น teamfight หน้าห้อง Roshan นะครับผม นี่นะฮะ เห็นเพื่อนโยนแป้งมานี่ชิลแล้วนะครับผม สุดท้ายครับเกมสุดท้าย DK เจอ Empire อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นรอบ grand final ที่ 2 ก็ BurNIng นะครับ เล่นปักหน้านะครับผม นี่เกมนี้ โอ้โห ซึ่งถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ปักหน้าตัวนี้ นี่นะฮะ ก่อนขึ้นบ้านนะครับ เกมนี้ Ember ของมูชินี่เด่นมากเลยนะครับทำเอา BurNIng เนี่ยเงียบไปเหมือนกัน นี่แหละฮะ ทีม DK นะครับ 9 เกม 9 carry นะครับ ใน Star Ladder Season 9 ด้วยนะครับ โอ้โห เลข 9 มาแรงมากนะครับผมก็ขอติดตามผลงานทีม DK ต่อไปครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ